อิติปิโส ภะคะวา อะระหังวาตโส ภะคะวาอิติปิโส ภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ วาตโส ภะคะวาอิติปิโส ภะคะวาเวชาจารณะสัมปันโน วาตโส ภะคะวาอิติปิโส ภะคะวาสุขโต วาตโส ภะคะวาอิติปิโส ภะคะวาโลกวิทูวาตโส ภะคะวา อะระหันตังสรณังคาชามิอะระหันตังศิรสานามามิสัมมาสัมพุทธังสรณังคาชามิสัมมาสัมพุทธังศิรสานามามิเวชาจารณะสัมปันนังสรณังคาชามิเวชาจารณะสัมปันนังศิรสานามามิโสคตังสรณังคาชามิโสคตังศิรสานามามิโลกวิทังสรณังคาชามิโลกวิทังศิรสานามามิอิติปิโส ภะคะวาอนุตตร วาตโสภะคะวาอิติปิโส ภะคะวาปุริสธรรมสารติวาตโส ภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัทธาเทวมนุสสานังวาตโส ภะคะวาอิติปิโส ภะคะวาพุทโธ วาตโส ภะคะวา อนุตตรังสรณังคาชามิอนุตตรังศิรสานามามิปุริสธรรมสารติสรณังคาชามิปุริสธรรมสารติศิรสานามามิสัทธาเทวมนุสสานังสรณังคาชามิสัทธาเทวมนุสสานังศิรสานามามิปุ ทธังสรณังคัจฉามิพุทธังศิรสานามามิอิติปิโส ภะคะวาอิติปิโสภะคะวาโรภะคันโทอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาเวทนาขันโทอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัญญาขันโทอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาสังขารขันโทอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเวนญาณขันโทอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัทเวธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาโปธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเตโชธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาวายโยธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเวนญาณธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจักกวารธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจาตุมหาราชิกาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตาวเตงสาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวายามาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตุสิตาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเน นิมมานรติธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาปรเนมิตวสวัตติธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวากามาวจรธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวารูปาวจรธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอรูปาวจรธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโลโกตรธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัทมฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาทุติยฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาตติยฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาจตุตฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญจมฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอากาสาจัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเวนญาณัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอาเกณจัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนวสัญญานาสัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโสตาปาติมาคธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสกิทาคามิมาคธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคามิมาคธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาอะระหะตมาคทาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโสตาปาติภลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสกิทาคามิภลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคามิภลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหะตภลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนกุศลธรรมาอิติปิโสภะคะวาอายาวชีวังพุทธังสรณังคาฉามิชัมโพธิปัญจอิสโรกุศลธรรมานะโมพุทธายนะโมธัมมายนะโมสังฆายปัญจพุทธานะมามิหังอาปามจุปฏิมาสังอังกุสังวิทาปุกยปะอุปสัชสะเหปาสายโสโสโสสสะอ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 ะนิเตชะสุเนมะภวจนาวิเวอสังวิสุโลปุสปุภะอิสวาสุสุสวาอิกุสลาธรรมาเจติวิอาทิอิติปิโสภะคะวาอะระหังอายาวชีวังพุทธังสรณังคาฉามิสาโพธิปัญจอิสโรธรรมากุศลธรรมานันทวิวังโกอิติสัมมาสัมพุทโธสุขลาโนยาวชีวังพุทธังสรณังคาฉามิจาโตมหาราชิกาอิสโรกุศลธรรมาอิติเวชชาจารณสัมปันโนอุยาวเชวังพุทธังสรณังคาฉามิตาวเตงสาอิสโรกุศลธรรมานันทปัญจสุขโตโลกวิโทมหาเอโอยาวเชวังพุ ทางสารนังคาชามิยามาเอสโรกุศลธรรมาพระมาสัทธปัญจสัตตสัตตาปารมีอนุตตรยมกขยาวเชวังพุทธังสารนังคาชามิตุสิตาเอสโรกุศลธรรมาปุยปกปุริสธรรมสารถิยาวเชวังพุทธังสารนังคาชามิเนมานรติเอสโรกุศลธรรมาเหตุโกวสัทธาเทวมนุสสานังตถายาวเชวังพุทธังสารนังคาชามิปรเนมิตวสวัตติเอสโรกุศลธรรมาสังขารขันโททุกขังอเนจังอนัตตาพุทธปพยาวเชวังพุทธังสารนังคาชามิพระมาเอสโรกุศลธรรมานาธิปัจจยาเวนะปัญจภควตายาวเนภานังสารนังคาชามินะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะโพธิลาโภกลาการกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเวติเวติเวติเมติเมติเมติเจติเจติวาติวาติมยสุสุวาทิโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายอินทสาวังมหาอินทสาวังพระมสาวังมหาพระมสาวังจักกวาติสาวังมหาจักกวาติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิส วังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสาปุริสสาวังมหาสาปุริสสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิเวชาธารานังสาวังสัพพโลกาอิริยานังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุสาวังกุณังวัชพลังเตชังวิริยังเสถิกามังธรรมังสัจจังเนพานังโมขังคุยหกังทานังเสลังปัญญาเนขังปุญญังภาคยังยสังตาปังสุขังสิริโรปังจตุเวสติเทสนังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายนะโมพุทธัสสะทุกขังอเนจังอนัตตารุปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทเวนญาณขันโทนะโมอิติปิโสภควานะโมธัมมัสสะทุกขังอเนจังอนัตตารุปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทเวนญาณขันโทนะโมสวากขาโตภควตาธัมโมนะโมสังฆาสะทุกขังอเนจังอนัตตารุปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทเวนญาณขันโทนะโมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆวาหปเรตังนะโมพุทธายมะอุทุกขังอเนจังอนัตตายาวตาสหายโยนะโมอุอะมะทุกขังอเนจังอนัตตาอุอะมะอวันทานะโมพุทธายนะอคตินิสรณะอารปคุทังมะอุทุกขังอเนจังอนัตตา